เช้านี้ก็กินกาแฟหมดไปแก้วหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทำข้อสอบนะครับ ไปกันเลยครับ ครับนักเรียนข้อสอบข้อนี้ก็เป็นข้อสอบข้อสุดท้ายของวิชาภาษาไทยในข้อสอบ NT นะครับ ซึ่งเป็นข้อสอบที่มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะข้อนี้นะครับ ให้ถึง เจ็ด คะแนนนะครับ เรามาอ่านข้อสอบกันครับ ดูภาพ แล้วเขียนเรื่องตามจินตนาการข้อ สามสิบ นะครับ ให้ไปทำข้อ สามสิบ นะครับ เราก็มาดูภาพนะครับ ภาพก็จะเป็นเด็ก สาม คนนะครับ กำลังเล่นอยู่นะครับ คนหนึ่งก็ขี่จักรยาน คนหนึ่งก็เล่นสไลเดอร์ อีกคนหนึ่งก็ก่อกองทรายนะครับ การเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการนะครับ ถ้าในภาพนั้นนะครับ มีคนอยู่นะครับ การจะเขียนเรื่องให้ง่ายนะครับ คุณครูแนะนำว่าให้เขียนชื่อสมมุติลงไปนะครับ โดย ตรงนี้นะครับ เด็กที่ขี่จักรยานครูสมมุติว่าชื่อโก้ เด็กที่ เล่นเครื่องเล่น ครูสมมุติว่า เป็นกล้า แล้วก็เด็กที่ก่อกองทรายอยู่ครูสมมุติว่าเป็นแก้วนะครับ โดยการเขียนเรื่องจากภาพนะครับ ให้นักเรียนจำหลักการว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน ทำอย่างไรนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนเขียนเรื่องออกมาได้อย่างเหมาะสมนะครับ หรือนักเรียนจะเขียนตามความคิดของนักเรียนตามจินตนาการของนักเรียนที่เห็นในภาพ ก็ได้เลยนะครับ เอาตามที่นักเรียนสะดวกเลยนะครับ ครับ เราก็อ่านคำสั่งข้อ สามสิบ ให้ดีนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพตามจินตนาการนะครับ และที่สำคัญนักเรียนต้องตั้งชื่อเรื่องด้วยนะครับ อย่าลืมตั้งชื่อเรื่องนะครับ โดยเขียนด้วยความยาว ห้าถึงเจ็ด บรรทัดนะครับ คำว่า ห้าถึงเจ็ด บรรทัดนะครับ นักเรียน ก็ ไม่ต่ำกว่า ห้า บรรทัดนะครับ คือถ้าเราเขียน สี่ บรรทัด สาม บรรทัด สอง บรรทัด หนึ่ง บรรทัด หรือไม่เขียนเลยนะครับ ก็จะโดนหักคะแนนตรงนี้ไปนะครับ ส่วนไม่เกิน เจ็ด บรรทัดก็ไม่ควรเกิน เจ็ด บรรทัดไปเป็น แปด เก้า มันจะยาวเยินเยอะเกินไปนะครับ และการเขียนนะครับก็จะต้องเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดที่เขาให้มานะครับ อ่าแล้วก็ต้องเว้นบรรทัดด้วยนะครับ นักเรียนต้องเว้นบรรทัดนะครับ ไม่เว้นไม่ได้นะครับจะถูกหักคะแนนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเราจะใช้ดินสอในการเขียนนะครับไม่ให้ใช้ปากกานะครับเดี๋ยวจะทำให้เลอะนะครับแล้วก็จะโดนหักคะแนนนะครับ การเริ่มเขียนบรรทัดแรกนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีย่อหน้ายึกเข้ามานิดนึงนะครับจะไม่ตรงกับ บรรทัดอื่นนะครับบรรทัดแรกมันจะหุบเข้ามานิดนึงนะครับก็ต้องทำแบบนี้นะครับ การเขียนจะต้องมีย่อหน้าแรกนะครับ ที่นักเรียนเห็นว่ามันเป็นรอยเลือนลางที่คุณครูเคยเขียนไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการที่คุณครูนะครับ เขียนดำเนินเรื่องเอาไว้นะครับ แล้วคุณครูก็ลบให้มันเลือนลางออกนะครับแล้วก็จะมาทำการเขียนนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับสนใจในมือของครูนะครับดูแล้วก็ฝึกหัดตามมือของคุณครูเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนะครับเทคนิคที่ครูกำลังเขียนให้ดูอยู่นี้นะครับก็คือให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการของเราไปก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งตั้งชื่อเรื่องก่อนนะครับถ้าเราตั้งชื่อเรื่องก่อนนะครับจะทำให้ เราเขียนไปแบบคิดไม่ออกนะครับเราต้อง จินตนาการตามภาพแล้วก็เขียนเขียนเขียนไปก่อนนะครับเราค่อยมาตั้งชื่อเรื่องตอนที่เราเขียนจบนะครับ อ่าคุณครูก็จะพานักเรียนเขียนเลยนะครับคุณครูดูภาพแล้วคุณครูจะจะเขียนว่า ในวันหยุด โก้แก้วและกล้า แล้วก็เขียนมาเรื่อยๆนะครับจนถึงสวนสุขภาพนะครับที่อยู่ ไม่ ไกล จาก บ้าน คุณครูก็ไปเขียนไม้โทก่อน นะครับคุณครู ติดนิสัยตรงนั้นนะครับ โก้ ดูใกล้ๆนิดนึงชอบ ขี่ จักรยาน รอบ สวน สุข ภาพ กล้า ชอบ เล่น เครื่อง เล่น ตออางอ ตางไม่เอก ต่าง ใส่ไม้ยมกเป็นต่างต่าง สอ อัว ครูไปใส่ไม้เอกก่อนเนาะ นอสวนไม้เอกส่วนนะครับ ครูไปติดนิสัยใส่วรรณยุกต์ก่อนนะ ตามจริงมันต้องใส่ที่หลังสุดนะ กอแอวอแก้วไม้โท แก้ว ชออ บอ ชอบ ลอ เอ นะเห็นไหมครูที่นิสัย นอเรียนไม่เอกเล่น กอกอไม่เอกกอกอองอ กอง ทอรอเป็นซอโซ่ ซออายอทราย ทออะงอทางเห็นไหมครูไปติดนิสัยใส่ไหม อ่าใส่วรรณยุกต์ก่อนทั้งสาม มออีมี คอวออามอ ความ สอ อุ ขอ สุข มอ อากอมาก ทออีทีไม่เอกที่ดอไอใดไม่โท ได้ มา มออามานะ รอเอนอเลน ไม่เอกเล่น ทออีทีไม่เอกที่นออีนีไม่เอกนี่ รอเอนอเลนไม่เอกเล่น ได้ดอไอไดไม่โทได้อ่าเล่นได้สักพักกออกออันนี้มันเป็นคำว่าก็เลยนะนักเรียน ก็ชวนกอะนอกันปอไอไปซออือซือไม่โท ซื้อขนม ทออีทีไม่เอกที่รออานอราน ไม่โท ร้าน คอ อาคาไม่โทค้า มออามา บอ แองอแบงไม่เอกแบ่ง กออะนอกัน กออีนอกิน ยอ อันนี้ ยอยักษ์ไอออ่างยอยักษ์นี่เป็นยอยักษ์นะครับนักเรียนเป็นคำเฉพาะยออ่างอยางไม่เอกยางอเรดนะ ความจริงหอหีบนำนะครับแต่หอหีบหายไปอร่อย รอแอวอแล้ว นะครูชอบใส่วรรณยุกต์ก่อนมันไม่ถูกเท่าไหร่นะการเขียนของครู แต่ครูติดนะแล้วทั้ง สาม คออุนอคน ก็ ชอ อัวนอ ชวนกออะนอกัน วออาวาอีกว่า สออะ ปอ สับดออา หอหีบกรันสัปดา หอนำนอเป็นหนอนออาหนา ไม่โทหน้า จออะจะ พออาพากออะนอกัน มออามา ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น ที่ นี่ อีก ออีก็อีกก็นี่นะครับ ครูเขียนให้ดูนะครับนักเรียน ซึ่งใจความจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็นักเรียนสต็อปอ่านเอาเองใน YouTube นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่คุณครูพาทำนะครับก็คือการตั้งชื่อนะครับให้มาตั้งสุดท้ายนะครับ คุณครูก็จะตั้งว่าวัน หยุด ที่ แสน สุข ครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ การเขียนเรื่องจากภาพ นะครับ ตามจินตนาการของนักเรียนนะครับ ครูก็ไปใส่ชื่อบนหัวเขานะครับ ครูก็ตามมาลบนะครับ เพื่อให้เกิดความสะอาดนะครับ จะได้ไม่ต้องโดน กรรมการว่านะครับ เวลาเราสอบนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะฝากนะครับ นักเรียนบางคน นะครับ เขียนคำไม่ค่อยถูก เขียนคำผิดผิดถูกถูก ก็ให้นักเรียนพยายามเขียนนะครับ แล้วก็เขียนออกมาเลยนะครับ อ่า อย่างเช่นคำว่าความสุข เขาสะกดด้วยขอไข่ แต่เราเขียนไม่เป็น เราก็เขียนเป็นกอไก่ซะอย่างนั้น ก็กรรมการนะครับ เขารู้ในความหมาย เขารู้ในเจตนานะครับ เราพยายามเขียน อ่า เขาก็อาจจะพิจารณาให้คะแนนเราอยู่นะครับ ดีกว่าเราไม่เขียนอะไรเลยนะครับ สำหรับวันนี้